สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์ วี ไอ พี กับดาวโจนส์เช้านะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมปี หกหก นะ คำเตือน ทางช่องไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับดาวโจนส์ วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือ เก้า กับ สอง สาม กับ หก นะ เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้า หก เก้า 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 หก เก้า เจ็ด เก้า เก้า เด้อ หก ศูนย์ หก สอง หก สาม หก เก้า อันนี้เราจับไขว้ให้เลยเด้อนี่ จับคู่ก็เก้าสองกับสามหก เก้าสามกับสองหก เก้าหกกับสามสอง สองสามนะ จับหันเอานะคะ หกเก้าสาม เก้าสองหก สามหกสอง แล้วก็สองหกศูนย์ หนึ่งสามเก้า ห้าสามเก้า เจ็ดสามเก้า สองหกศูนย์ สองหกสอง สองหกสี่ สองหกแปด นะคะ ต่อไปเป็นดาวโจนส์ สามกับหก ห้ากับแปด สามศูนย์ สามหนึ่ง สามห้า สามหก สามแปด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้า แปดหก ศูนย์แปดหก ห้าแปดหนึ่ง สามห้าหนึ่ง แปดหกห้า จับคู่กับสามหกกับห้าแปด สามห้ากับหกแปดนะคะ สามแปดกับห้าหกเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเด้อ สามกับหกมาเหมือนกันต่างกันห้าแปด เก้ากับสองเนาะ จับหันเอาเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ